อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ แม่ครัวสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 8 เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 เนาะค่ะ ฮ้าย พี่น้องเอ้ย ว่ามันคักกะยังบ่คัก ว่ามันเจ๋งกะยังบ่เจ๋ง เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือพสุธายังมีลูกดิ่ง เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันมาแพ้ย้อนลูกดิ่งนี่ล่ะ มันเป็นจั่งใด ก็ว่ามันคักเติบอยู่ แต่ว่าผลออกมา ห่วย สูตรก็ว่าสูตรเถอะเด้อพี่น้องเนาะ แต่ผู้เพิ่นเข้าก็เข้า ผู้เพิ่นแตกก็แตก เอ้า มันเป็นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ผู้หลุดพี่น้อง สำหรับคอหวยลาวเนาะ สำหรับผู้หลุด เอา จั่งใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี่เนาะ เอา วันศุกร์ที่ผ่านมา รัฐบาลลาว 078 775 เลขหกตัวเนาะ เลขสามตัวก็คือ 775 เลขสองตัวก็คือ 75 เลขล่างก็คือ 87 7 สามตัวกองเอเล่อยู่ เย้ย เงือดไหล เอ้า ไผเข้าแน่บาดนี้ มาดูงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ ชุดวัดใจ FC นี่กาหลุด เอาว่ามันจับถืกอยู่บ่แม่นสมบ่ ชุดวัดใจ FC หลุด คนบ้านสวน อ้าว คนบ้านสวนจะมาเข้าคักแถวบ้านพี่น้อง แตกบนล่างพี่น้อง คนบ้านสวน ตอนนี้คนบ้านสวนก็อยู่โรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วว่าซั่น อ้าว อ้าว เจ็บเป็นเอ็นอุ่นจังใดกะขอให้หายไวๆเด้อ คนบ้านสวน ขอให้สุขภาพแข็งแรง อ่ะ หายโรคหายเจ็บหายไข้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับคนบ้านสวนให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ สำหรับหวยลาวเพิ่นแตกบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ของคนบ้านสวน มาดูของแม่ครัว ให้76ออก78หลุดโตวิ่งโตแล่น หลุดหลุดก็ว่าหลุดเดินก็ว่าเดินตัวเนาะ หลุดสิไปว่าเดินนะพี่น้องก็ค้อนใส่ทั้งโทรศัพท์รถแล้ว <laughs> เพชรเมืองจันทร์รูดวิ่ง3หลุด เซียนอำเภอน้ำสมรูดวิ่ง3หลุด เซียนกุดจับ ตัวเด่นปาด กอดข้อกันมา เข่าบนเข่าล่าง เข่า87ยังแต่สิเข่า75อีกตัวนี้พี่น้อง เซียนกุดจับ ตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ กับเซียน กับคนบ้านสวนเนาะอ่ะ ตามกันต่อ มาดูคนบ้านสวนก่อนเนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมาของคนบ้านสวน รอบนี้ชุดวิน3 4 5 6 8 9วิ่งรูด5กับ6วิ่งรูด5กับ6จับคู่มี43 46 48 53 56 58 93 96 98อ่ะกันเพิ่นว่ารอบนี้คนบ้านสวนว่าจังไดกระเบิ่นเลขลางว่าสั่น55กับ66อ่ะ มาดู เอาเสี้ยนกุดจับอยู่ไสล่ะ เซียนกุดจับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิงเซียนกุดจับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงแตก ล่าง ชุดวิ่นแตกบนแตกล่างเลขวิ่งกอดข้อกันมา เซียนกุดจับ รอบนี้เด่น9 0 7 1วิ่งรูด0กับ1จับคู่มี94 96 06 07 81 71 74 14 อันนี้กัน 00 กับ 51 นะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอ คนบ้านสวน กับเซียนกุดจับเนาะ อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอ คนบ้านสวนกับเซียนกุดจับไว้ อ่ะ สองอาจารย์แตกบนแตกล่างเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดนี้ เอา หลายคนก็สิว่าข่อยบ่ทันได้แคปหน้าจอเด้ เจ้าอย่าเพิ่มไป มันสิว่าเด้เนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะ มาดู เซียนลูกแฝด เซียนลูกแฝดเพิ่นว่าเพิ่นโทรเข้าหาแม่ครัวบ่ติดหลายงวดคือกัน เพิ่นบ่ได้ลง หลายงวดคือกัน มาแล้วเซียนลูกแฝดวิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่มี 45 72 28 38 และ 92 อ่ะ อันนี้แคปหน้าจอเซียนลูกแฝดกับ ชุดวัดใจ FC ชุดวัดใจ FC เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 7 4 ตัว 74 52 27 52 452 752 572 เดี๋ยวเอาชุดวัดใจ FC ก่อนเนาะ 572 จับคู่สองตัวมี 52 74 72 และ 27 กัน 07 37 และ 67 อันนี้เป็นชุดวัดใจ FC เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไปพร้อมๆ กัน ระหว่างเซียนลูกแฝดกับชุดวัดใจ FC อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่ 8 มาดู เพชรเมืองจันทน์ ชุดวิน 45 69 70 45 69 70 วิ่งรูด 5 กับ 0 จับคู่มี 70 75 67 05 00 และ 79 ตัววงกลมก็คือ 70 75 69 50 เอาตัววงกลมเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่น 79 เด้อพี่น้อง วงกลมเด้อ อ่ะ นี่คือ มาดู แม่ครัวบาดนี้ ของแม่ครัววิ่งรูด 2 กับ 7 จับคู่ 97 17 27 65 55 32 20 52 กันเบิ้ลพี่น้อง 22 กับ 66 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของลาวพัฒนา แม่ครัวและเพชรเมืองจันทน์ มื้อนี้หลายอาจารย์แหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าลงเทื่อเดียวแม่ครัวบ่ได้ลงมื้อวานนี้เนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ฝนตกไฟดับแน่ กระเทิงเป็นบุญเป็นศีลแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บาดนี้ มาดูเซียนอำเภอน้ำโสม มาดูเซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูด 7 กับ 8 จับคู่มี 73 76 77 83 86 87 เน้นให้สองคู่คือ 73 กับ 76 นะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา แม่ครัวสรุปครั้งเดียวจากอาจารย์นี่ 2 3 5 6 7 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวสรุปครั้งเดียว เจ็ดอาจารย์ดังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับหวยลาวมื้อนี้ เอา เจ็ดสำนักประชันกัน มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจ พ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ